ตีมเสามงคล
ผมกรอกผิดประเทศครับผมไม่กรอก เจ พี
ได้มาแล้ว ได้หน้างาน
โดนความไม่มงคลยังไงล่ะยุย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 
กูมาแต่เช้าทำไมวะ
โดยในวันนี้ครับเรามาอยู่กันที่พาราเดียมประตูน้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับเพราะว่า ดับเบิลยู จี พี Season สามนะครับเราจัดที่นี่นั่นเองนั่นเองนะครับก็แม่แน่นอนครับว่าวันนี้ผมมีตากล้องมาช่วยด้วยนะครับตากล้องกิตติมศักดิ์ครับพี่สกีนั่นเองครับสวัสดีครับโอ้ เสียงขอบๆแบบนี้คือเราเดินขึ้นมาบันไดกันได้อีกครับเพราะว่าลิฟต์ยังไม่เปิดนั่นเองครับเจอกันครั้งแรกครับซีซั่นหนึ่งผมไม่มานะครับ
ครั้งแรก ครับ
แน่นอนว่าผ่านมาเกือบจะสามซีซั่นแล้วครับเซโรพูมันยังไม่มาเลยนั่นเองครับ
เขาไม่มั่นใจในหุ่นเขาหรือเปล่าครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยครับ
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
คุณเอา deck อะไรลงเนี่ยครับเนี่ย
มูชิคิงครับ
ฮะ
มูชิคิง
แล้วนี่ทำอะไรครับคุณกาย
ผมกรอกผิดประเทศครับผมไม่กรอก เจ พี
เดี๋ยวนี้ใช้ deck ล็อก อี เอ็น ใช่ไหมครับ
อี เอ็น ครับ อี เอ็น
เจอกันนานเลย
เอื้อ
นี่
เอาเด็กมา
ฮะพี่เพิ่งลืมเอา deck มาเหรอ
สภาพ
แป๊บนึงพี่แต่งตัวกัน
เอาเอา
ตีมเสามงคล
ตีมเสามงคล
นี่
ไหน
นี่ ยังยัง
โอ้โห
ตีมเสา ตีมไม่มงคลอันนี้มงคล
โอ้โห โอ้โห
ความมงคล
ตอนเล่นระวัง อีดวงหายหมด อัปยศความซวย
เอาเอา deck อะไรมาเล่นเนี่ย
ไม่บอก
ต่อแถวซื้อของ
ซื้อ
ของคืออะไรของแบบ limited ใช่ไหม
ของ limited
ของ limited sleeve
เพราะว่าซีซั่นที่แล้วติดอยู่กรงสุดใช่ไหม
อ๋อรอบนี้ก็สภาพเอาเรื่องอยู่เหมือนกันใช่เหมือนอียุยจะหมดแล้ว เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้อียุยหมดแล้ว
อียุ้ยหมดแล้วเหรอ
เหมือนจะหมดแล้วนะ
ร้านปิด
เหมือนไม่เห็นเลย
อียุ้ยหมดแล้ว
ไม่เห็นอียุย เหมือนเห็นอียุยหมดแล้วอะ
กูมาแต่เช้าทำไมวะ
แล้วแล้วคุณกายเล็ง sleeve อะไรไว้เหรอครับ
อ่าตัว over trigger สีน้ำเงินเนาะ
เอามาเติมแล้วเอามาเติมแล้วเอามาเติมแล้ว
โอ้ยังมีเพิ่มอีกเหรอ
เอามาเติมแล้ว
เออไอ้เหี้ยได้อียุ้ยหมดแล้วกูไม่มีแพ้
ไม่เขาเพิ่งหยิบมาเติมเมื่อกี้เลยอียุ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 ย ทุกคนหยิบอียุยกันหมดเลย
ยุ้ย ยุ้ย กูได้ยุ้ยแล้วมึง อียุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ได้อียุ้ยมาแล้ว
ยุยยุย
อียุ้ย
ยุย
อียุ้ย
ยุย
เรียกเรียกเอาซะแบบหมดหมดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยภาพลับดีๆหายหมดเลยเหี้ย
ลือกะเข้าไทยน้องยุ้ย
คุณเอา deck อะไรลงเนี่ยครับ
สองเกียร์
นี่ครับ แหมเฟี้ยวมากครับเฟี้ยว
ขอห้าพัน
เฮียครับโอ้โห
ซื้อ sleeve
ได้อียุ้ยมาเหมือนกันนะครับ
อายุยมีอายุยมีผัวเมีย ดีลัก ไอ้โบเกนดอร์ ไซเคิล โอเวอร์แล้วก็ การสุดโกง
อ๋อนี่คือ sleeve ทั้งหมดที่มีขายในกิจกรรมใช่ไหมครับ
ไม่หมดไม่หมดขาด
ขาดโอเวอร์เขียวขาดโอเวอร์เขียว
ขาดอะไรวะโอเวอร์เขียวเออขาดโอเวอร์เขียว
ไม่ไม่โอเวอร์เขียวเราไม่นับครับมัน season ที่แล้ว
เอออ่ะถ้าถ้า season เนี้ยใช่
เฮ้ยยากเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาโอเวอร์เทาเดี๋ยวเรา lucky draw เหมือนเดิมเหมือนตอนนั้น
เอ้ยอย่าอย่าไม่ไม่ต้อง
นี่
lucky draw ที่หนึ่ง
เฮ้ยเกินไปวะ
เฮียเดี๋ยว มันมันเพิ่งขายมึงเปลี่ยนแล้ว
deck ล็อกอินแต่เลือกการ์ดญี่ปุ่นนะครับ
งานนี้ไวมากนะครับ
อันนี้ทาง bushiroad เขากำหนดมานะครับให้ของเราต้องใช้
แม่ ไม่ไม่ไม่ครับครับ แม่ก่อนผมจะเล่น deck อะผมอยากจะให้ทุกคนอะสับ deck แบบฟาโรห์ให้ผมเลยครับ
สับเป็นไงวะฟาโล
สับแบบ shotgun
อันนี้อันนี้คือมามามาเพิ่มดวงหรือมาเพิ่มดวงแวนการ์ดหรือหรือหรือเพิ่มดวงสุ่มกาชาก่อน
ไอ้ไอ้นี่ผมศักดิ์สิทธิ์จริงนะผมจริง
จริงเหรอ
จริงจริงจริง พี่เพื่อนผมเวลาเพื่อนผมตีผมก็ต้องมาขอผมอะแล้วมันต้องแก้บนอะ อ้าวมันมาเล่นเล่นแบ็คที่เสิร์ตอะมันตีของเออเปอร์เซ็นต์ติดอะ สองเปอร์อะพี่ แล้วมันบอกว่ากูจะแก้บริการฟ้าให้มึงสิบสี่ชั่วโมงอะ
โอ้โห
แล้วมันโดนจริงด้วยสามรอบติดอะพี่
หมด top สิบหกก็พอได้อะไรน้อยๆก็ดีไป
เออ top สิบหกก็พอแล้ว
อ่า top สิบหกนะ top สิบหก
เคแมท
sleeve อ่ะอ่ะ sleeve ก็ได้ อ่ะ sleeve นะ
แม่โนมอนครับคนแต่งตัวคอสเพลย์แบบนี้คุณเอา deck อะไรลงครับบูชิคิงเหรอครับ
แน่นอนครับมูชิคิงครับ
เดี๋ยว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 
อ้าวไม่ไม่ใช่เหรอ
คุณต้องเอาโซก้าลงสิคุณ
เอ้ยไม่ไม่ไม่เอาแฝดห้าลงครับ
นะครับ โดยดูหมายเลขตัวเองได้จาก
ไหนวะ
Line Open Chat นะครับเราได้ทำการส่ง
ไหนวะมาแปดโมงเช้ามึงอะ
เออได้มาแล้ว
รายชื่อไปในโน้ตของ Line Open Chat ให้แล้วนะครับ
ได้หน้างาน
ดูหมายเลขหน้าชื่อตัวเองแล้วกรอกหมายเลขลงไปได้เลยนะครับ
ไหนไหนวะแปดโมงเช้ามึงอะแปดโมงเช้ามึงอยู่ไหนไอ้เหี้ยที่มึงบอกกูว่าแปดโมงเช้า
กรุณากรอกให้ครบก่อนรายชื่อนะครับ ส่วนช่อง Tournament Number นะครับผมสามารถดู
คุณเอา deck อะไรลงเนี่ยครับ
number ตัวเองได้ที่ Line Open Chat นะครับในช่องโน้ตนะครับผมเราได้ส่งรายชื่อแล้วนะครับผมสามารถดูที่
แน่นอน เราน่ะต้องเอาเด็กที่เจ๋งที่สุดในโลก เอเซล
number หน้าชื่อตัวเองได้เลยแล้วกรอก
จัดเต็มครับ แพ้แพ้สองรอบกลับบ้าน
ยีฮีมากเลยตอนนี้กูจะตายหายแล้ว
โดนโดนความไม่มงคลยังไงนะ
ยี่สิบสามยี่สิบสาม ถึงไหน
รู้จักเด็กข้าน้อยไป
เฮ้ย พี่ พี่พลัง มามาขอแมสก่อน
ตอนนี้ยืน
โอเค
แปดสามแปด
ก็ โอเค มา
โอ้ใจเย็น
ล่วงเราไป
ใจเย็น
แล้วมึงจะไปไหนก็ได้ไป เยสโซ ซี บี สอง ซี บี หนึ่งสองสอง เว้ยไม่มีเหี้ยเลย หนึ่งได้หนึ่งได้ มึงตีกูไม่ตายเลยก็ได้ดูมือก่อน ดูมือก่อน ตีกูไม่ตายเลยก็ได้ปะ มากูตายอ่ะโอ้ยเหี้ยหิวโอ้ย
โอ้รอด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 มันรอดได้ยังไง
พอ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 จับมือจับมือ
skill
ยื่น
Winner โดนฮิวซินโดรม
deck list ที่จุดลงทะเบียนนะครับกรุณา
ฮิวซินโดรมครับเห็นไหม
กรอกข้อมูลให้ครบนะครับผมทั้ง nation นะครับผม
ฮิวฮิวครับกูสี่ฮิวแล้วเนี่ย พี จี ไปแล้ว
ตอนนี้นะครับเรากำลังหา ข้าวกินนะครับตอนเที่ยงนะครับตอนนี้เราไปไหนกันนะคุณจืด
เอ่อไปหาแมคโดนัลล์ครับ
นี่ครับไอวินเนอร์เรามา รับประทานกันดีกว่าครับ
มึงใช้คำได้ห่วยแตกมากไอ้เหี้ยอ่อนขี้
อืม รสชาติไม่แย่นะครับ รสชาติไม่แย่รสชาติไม่แย่ สุดยอดสุดยอดโอเคครับตอนนี้ผมก็ซื้อไอศกรีมช็อกโกแลตซันเดย์ครับเพราะว่าผมสัญญากับชาติกล้าไปแล้วนะครับว่าเดี๋ยวผมจะต้องซื้อให้เขาครับเพราะว่าซีซั่นที่แล้วผมลืมนั่นเองครับก็เดี๋ยวเราเอาเจ้านี่ไปเสิร์ฟให้ชาติกล้ากันเลยแล้วกันนะครับเร็วนี้ครับผมเอามาให้ท่านแล้วนะครับ เราสัญญานะครับ เอาไหมครับสู้ๆครับสู้สู้ ไงบ้างครับกล้าไม่เจอกันนานเลย
คิดถึงครับพี่คิดถึงครับ
คิดถึง คิดถึงเหมือนกันกล้า
ครับผม
เป็นไงบ้างพี่สกีไปเดินชมมาโอ้เยอะขนาดนี้เลยครับ
แล้วแบบเขาเล่นโคตรไวแบบทีมสอนพี่เล่นละเบื้องต้นแบบไม่มี skill เล่นโคตรช้ามาครึ่งชั่วโมง ทีมเล่นกับเพื่อน
วินเนอร์ครับ pairing รอบแรกเลยครับเดี๋ยวเจอกันนะครับไปไปไป เจอกัน เดี๋ยวพี่นัทแม่ fighter เชียงใหม่ครับตัวตึงเชียงใหม่ เสียดายเซโร่ไม่มาไม่เซโร่มันมา
ที่หนึ่งเซโร่นะคะ
โอ้โห เป็นไงพี่ชนะไหมเนี่ย
ชนะสิคะ
เออเหมือนกันเหมือนกัน
ไม่ได้แจกครับชนะ gandiva
เอ้ย
ชนะจ้า ชนะจ้า
เป็นไงครับโมมอนชนะป่ะ
ชนะชนะ
มินี่ชนะเปล่า โอ้ยน่าสงสารว่ะ เป็นไงชนะเปล่า วินเนอร์ครับดูอะไรอยู่ครับ
pairing จ้ารอบสอง
pairing รอบสองมาแล้วครับ
อ่าฮะ
นั่งได้แป๊บเดียวก็ต้องแยก บ๊ายบายครับวินเนอร์เพื่อนยาก
เก็บไหลเวน
บ๊ายบาย pairing รอบสองครับพยายามไม่เต็มที่นะครับ shake hand shake hand เดี๋ยวน้อง
อ๋อ ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
โอ้ไม่บอกไม่บอก มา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 
คนนี้เมื่อตีใส่เกียร์สามสูงกว่าถ้าทางนี้มีการเข้ามา
เป็นไงครับ
เด็กเร็วมากครับ
ห้าพัน
เร็วเร็วเร็ว
อ่ะ
เป็นไงบ้างครับไอ้กาย
โอเวอร์บัตเตียนโอเวอร์ตาย
น้องเคนนะครับน้องเคน
ชนะพี่ชนะ ไปได้โอเวอร์ออฟฟิศเขา
นี่ครับ วินเนอร์นะวินเนอร์กำลังสับ deck อย่างเมามันเลยครับ เป็นไงบ้างครับวินเนอร์แพ้แล้วสิ
อะไรก่อน
ชนะเหรอ
เออ
ไอ้กายแพ้อยู่คนเดียวอ่ะ พยัคฆ์ฟ้าน้องรักเป็นไงบ้าง
ชนะสองเกมรวดครับ
เหมือนกันเลย pairing รอบสามแล้วเจอกัน ไอ้โฟกมองมอง
เราเมื่อกี้นั่งข้างกันไปแล้ว
เทแม่อย่างเท่เลยครับ
งานที่เรียบร้อยนะครับ
มา shake hand ครับ shake hand โอเคครับจบแล้วครับกับ pairing รอบสามครับ โอ้ยแต่เก่งมากครับที่เล่นเมสยาใน patch นี้ครับ เป็นไงบ้างครับไอ้วินเนอร์
ชิวๆฮะ
ไอ้กายพญาด้วงชนะเปล่า
โดน Overlord เช็คเก่งเกิน ไม่ไหวว่ะ เช็คดอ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  damage ตึ๊ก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  damage แม่ง trigger ตึ๊กตึ๊กตึ๊กกูจะไปตีเข้ายังไงวะไอ้สัตว์
จะกลับมา
จะกลับ บ๊ายบายพญาด้วง
นะ
โอ้วินเนอร์ครับไป pairing รอบสี่ครับ
ทำไมมีแค่ห้าสิบโต๊ะวะ ทำไมเหลือแค่ห้าสิบโต๊ะแล้ววะ
ผม วินเนอร์ผมอยู่โต๊ะหนึ่งครับคุณนะครับ
เอ่อต่อสี่
โอ้โหผมกลัว
ข้างๆกันเลยเว้ยข้างๆกันเลย
น่าจะนี่ครับไอ้วินเนอร์นั่งข้างๆผมเลยใช่ไหมครับ
ครับ
สู้ๆนะครับ สู้นะครับ เบอร์สี่สองใช่ไหมครับ โอ้ ครับ ขนลุก shake hand เลยครับ shake hand เลย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคครับจบเกมครับ pairing รอบสี่ครับ
ครับ
พี่เก่งมากเลย
ขอบคุณครับ
ผมมีโอ้ชนะสี่เกมรวดเลยเหรอ
สามครับ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงบ้างครับวินเนอร์ชนะป่ะ
ไม่ต้องโยกกู
เอ้าแพ้เหรอ วินเนอร์ครับ รอบที่ห้ามาแล้วครับ
กูเหนื่อย
มา
จริงเหรอ
เจอกันสองเท่าไหร่
สองสามห้า
เออค่ะ เมสไซโยนไปผมเป็นคนจบตำนานที่แล้ว
มึงไม่ได้จบตำนานเนี่ย
มามามาไปไปไปโอ้ยพันไฟ แจ้งผลเป็นไงบ้างครับวินเนอร์เป็นไงเป็นไงบ้างครับวินเนอร์ไม่ผมเจอศึกหนักของพี่เอิญเนี่ยแต่ก็ผ่านมาได้ครับแล้วคุณนะครับ
ชนะเหมือนกันชนะบาสเตียนตอนนี้ชนะสี่แพ้หนึ่ง
มีรอบหกด้วยเหรอ
ไม่รู้
วินเนอร์ครับผมไปกันนะครับ pairing รอบหกมาแล้วครับ
ฮะเดี๋ยวกูก็ต้องไปป่ะ
พี่พึ่งเราไปกันนะครับพี่
ไปจ้ะ
พี่ชนะกี่รอบแล้วเนี่ย
ชนะสี่จ้ะ
โอ้ชนะสี่แพ้หนึ่ง
ใช่แพ้หนึ่งใช่
สวัสดีครับ
สามสี่สองนี่ไหมครับ
ใช่ผม
ไอไฟ
อ้าวสวัสดี
ครับ มามาเล่นให้สนุกเลยครับ
ได้ครับเป็น player ที่ดีมากเลยครับ
โอ้ผมมากครับ
ครับ
ไปจับมือจับมือไปไปเฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลย เด็กคุณนี่มัน มันสุดยอดเลยเพราะว่าเพื่อนผมเล่นอยู่แต่เพื่อนผมเพื่อนผมยังสู้ไม่ได้ครับ
อ๋อ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย เป็นไงบ้างครับวินเนอร์
แป๊บนึง
ชนะเอาเหี้ยกูแพ้อยู่คนเดียวโฟก
กูก็แพ้ไม่เป็นไรโชโจโรจิ seed หนึ่งงานนี้สุดยอด
เฮ้ยแต่เขาเล่นเก่งเว้ยเขาเล่นเก่งกว่าเซโรคุงประมาณร้อยเท่าอ่ะ
ซีดเหลือเกิน เออเขาเล่นดีจริง ต้องกลับไปบอกซีโร่ฮูนะครับ
ว่า
ว่ามึงไปเล่นไหม
วินเนอร์ครับโม่โม่โม่เดี๋ยวกูไปแข่ง top สิบหกอ่ะช่างมัน
มึงเลขอะไร
เฮ้ย กูติด top สิบหกครับไอ้เหี้ย แล้ว
มงคลไอ้ไอ้นี่ผมศักดิ์สิทธิ์จริงนะผมจริง
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
จริงนะ
หมด top สิบหกก็พอได้อะไรได้น้อยก็
เออ top สิบหกก็พอแล้ว
อ่า top ที่หกนะ top ที่หก
แล้ว
บอกแล้ว
วินเนอร์ไม่ติดวะ
ไม่ติดหรอ
มันต้องแพ้สุดท้าย
bye bye วินเนอร์
ได้
bye ครับวินเนอร์ bye bye ครับโฟกกูติด top สิบหกครับเจอกันเจอกัน
กู
เจอกัน
เอ้ยกูมา เอ้ยกูมาได้เท่านี้กูภูมิใจแล้วไอ้เหี้ยบาย
สนใจ สนใจบนเพิ่มไหมครับ
สนใจไหม
สนใจเพิ่มเพิ่มการบนไหมครับ
ดูอ่ะดู โอเคครับเสามงคลตอนนี้ result ของผม top สิบหกนะครับแล้วก็
ติดที่หนึ่งบนได้ครับ
แล้วก็รอติด decklist รอเอา decklist ไปส่งนั่นเองครับ แน่นอนว่าเดี๋ยวอีกสัก แล้วเดี๋ยวอีกสักพัก แล้วเดี๋ยวอีกสักพักอ่ะผมต้องไปแข่งรอบ top สิบหกต่อนั่นเองครับโอ้โห ซีซั่นสามรอบนี้มาไกลมากครับคุณผู้ชมสุดตีนครับสุดตีนวู้โอเคครับก็ในที่สุดก็ถึงรอบ top สิบหกแล้วนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวขอตัวหนีไปแข่งก่อนนั่นเองครับ ผมเก็บเป็นที่ระลึกไว้ตลอดเลยครับไม่ รอบ top สิบหกตื่นเต้นไหมครับ
สุดๆเลยครับ ไม่นึกว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ครับ
เหมือนกันครับ มา โอเคครับ จบแล้วครับ น้องเก่งมากเดี๋ยวได้กันไปเดี๋ยว
เอ๊
ผมขาดชิวห้าพันผมก็ชนะน้องแล้ว ครับ
ครับ
อันอันอันนี้หน้าเราเลยเหรอ
อ่าเปล่าครับเป็นหน้าเพื่อนผมครับ
โอเคครับ เจอกันครับเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
แก้บนไหมครับ โอ้ ขายได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนไปขายแทนได้ไหมเนี่ย
แต่คุณคุณแก้บนแล้วขอบคุณสำหรับของแก้บน
แม่ ครับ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  โอเคครับแม่เข้ารอบ top สิบหกครับงั้นเรามาเปิดสองซองนี้กันเลยแล้วกันนั่นเองครับเอออธิบายหน่อยไหมคุณโรแบบสั้นๆซองนี้คือซองอะไรครับ
อ๋อ ซองนี้เป็นของ Deluxe Volume สองครับก็จะเป็นลายๆที่เขาบอก
อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะตั้งแต่บล็อกแปดเป็นต้นไป
โอ้และเนี่ยครับ
ส่วนอันเนี้ยมันเป็นซอง Fighter Pack ก็คือซองที่ได้ตามแข่งร้านทั่วไปอะ
โอเคครับ
volume ห้าก็คือของเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้า
งั้นเปิดจากซองงานแข่งร้านการ์ดก่อนแล้วกันนะครับ
ถ้าได้เบสอะรวยเลยซองเนี้ย
ได้เมดนะ
เออ
มันจะสตองเลยใช่ไหมโอเค
ใบละห้าร้อยตอนเนี้ยในไทยขายได้อะ
เชฟหนึ่งสองสาม อู้ได้เป็นออเดอร์ชุบของซอก้านะครับ
ตัวบาสชุบหัวเข้าไปมันคือปวดหัว
ไม่ ไปที่สองที่สองครับไอ้นี่แหละไอ้ตัวลุ้นชะตาครับว่ามันจะสตองหรือไม่สตองนะครับมา
ผมแตกไปแล้ว
แตกไปแล้วคือ
ปลาธนู
มาหนึ่ง ชุบหนึ่งสองสามชุบวู้
<laughs> อันเดียวกัน มาจากเส้นเดียวกัน
ตัวเริ่มฟาร์มนิวนะครับไม่แย่ไม่แย่เดี๋ยวเอาไปใส่เป็น ไอ้นี่ใส่อามานากุจิโอโอเคโดยรวมก็ เกลือครับ โอเคนะครับก็ จบแล้วครับ top สิบหกนั่นเองนะครับก็ถือว่ารอบนี้งานแข่งเดี่ยวผลงานก็ไปได้ไกลพอสมควรเลยนั่นเองครับก็ไม่แย่ไม่แย่ไม่เหลวไม่เหลวก็นั่นแหละครับเดี๋ยวกลับบ้านไปนอนนะครับแล้วก็ รับชมประกาศบูชิต่อนั่นเองครับเพื่อที่จะทำคลิปต่อให้โอ้โหคือแบบสองสามวันนี้ก็คือแบบถ่ายคลิปรัวๆเลยแล้วก็ไม่รู้เลยว่าคลิปนี้จะ on วันไหนแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายาม on ให้ไวๆแล้วกันนั่นเองครับก็เจอครับ